อ่า นี่คือพ่อแม่ของอิมนะคะท่านผู้ชมอันนี้อยู่กับเมียวิกกี้นี่คือพ่อแม่ของอ่าอันนี้ อันนี้ อ่าอย่า เฮ้ยไม่เป็นไรอิม
เขาไปกรุงเทพเมื่อไหร่บ้านมา
เอามา
ที่พ่อแม่
เอามามามาเอามา
เอาไปบ้านจ้า
เอามา เอาล่ะมาต่อกันเลย อาจจะไม่ได้ยินเสียงก็ได้เลยท่านผู้ชม
มันเหมือนกัน
อันนี้คือ
เป็นอยู่อ่ะ
ใช่ แม่งสวยชิบหาย ส่วนนี้ก็ ตาเขาโอ้โหเนี่ย ไม่ต้องถามนะว่ามาจากไหนอ่ะ โอ้โหแม่ง สวยสวยสวยเหลือเกิน
อันนี้ใครวะ
โอ้โห แต่ละอย่างแม่งไม่เป็นจริงอันนี้อะไรนะหรือ ฮะ นะอันนี้นะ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 ท่านผู้ชมแล้วก็นี่
แต่เขาออกมาจากแม่นั่นนี่หว่า
แล้วนี่ก็พ่อแม่อิมนี่พ่อนี่แม่โหแม่พ่อแม่เขาสวยอ่ะแล้วนี่คือยิ้ม เป็นอะไรที่สวยมากอ่ะ งั้นก็
แต่ความจริงนี่ไม่ใช่เลย
เออใช่ความจริงนี่แบบหน้าตาไม่ใช่อย่างนี้เลย แล้วก็แล้วก็
เอาออกมาอีกที
แล้วแป๊บนึงแล้วก็ถามว่ามาจากไหนเดี๋ยวแป๊บนะ ถามว่าอัพลงจากไหนก็ นี่ เซนชู จบกันเลยเซนชู เซนชูแบบมีประโยชน์มากอ่ะเดี๋ยวหน้าไหนวะ
เฮ้ยนั่นน่าจะเป็นพ่อมันนะ
หน้าหน้าไหนวะ เนี่ยหน้านี้หายไป มันเอาไปตัดเป็นพ่อแม่เลยเนี่ยหน้าเนี่ยโอ้โห
ไหนว่ามึงอ่ะพี่ขอดู
ไม่มีไม่มีเอ้ยมีมี
แล้วมึงอยู่ไหนล่ะยังไม่
แป๊บนึงอยู่ในกระเป๋ากูอะ เนี่ยโห พ่อแม่ของมันหืมสุดยอดมาก งั้นก็เราจะคลิปไว้ได้ดิคลิปนี้ไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรแม่งห้องเสียงโคตรดังเลยงั้นก็ถ้าชอบอย่าลืมไลค์ subscribe เหมือนเดิมด้วย แค่นี้เลย
อะไรนะ